พ่อใหญ่จ้อยก็มานอนนำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อันใต้เฮือนลงไปน่ะลงกองเดียวกัน
มานอนนำมานอนเป็นหมู่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
มันจิกฮักขึ้นบ่ได้
นั่นก็คือย่าเฮือนใกล้
อันเฮือนมันเขาตอนนั้น
นี่อ้าว
กระเบื้องแบบไปหน่อย
น้องแก้มบุ๋มน้องกิกิก็มานอน
มันเงื่อนขึ้นนี่มันมาแห้ง
เออ
ฝนจะมาจ้า
พอน้องกิกิ
แบบ ฝนทั่วเลย
ก็นอน
มันกระลานขึ้นก็คือเก่า
นอนเฮียงกันพี่น้องเอ้ย
มันเฮือนเกิดไปสามสี่หลัง
อาการของเพิ่นก็ยังบ่ไข้พี่น้องยังคือเก่า
มันตัวเดียว
นอนก็ค้างอยู่เบิดคืนจักหน่อยก็ลุกจักหน่อยก็ลุก
เฮาเห็นได้เฮาเฮาใจที่ลงรถเฮาบอกเส้นยกๆไปเลยเฮา
คือว่าเฮือนไปขักที่ตอนนั้นยังทันได้ขอเด้ยังทันได้ขอบัญชีละ
เที่ยวค้างเที่ยวลุกอยู่พี่น้องเอ้ย
มันโล่งไปเลยวิทย์เลยนั่นน่ะ
หากคอย
หรือว่ามันโล่งไปเลยบอก
อันนี้คือแต่งแต่งคันปัวเนาะนี่นะ
มันแต้มแล้วว่าคอยเพิ่นซื้อแล้วมันคือมันเก็บไว้เลย
คือแต่งคันปัวแบบว่าอยู่ในศีลในธรรมอย่างนี้นะพี่น้องเฮา
มันลงเขาบ่ได้เป็นแนว คือก่อนมันใต้
อืมจักแม่น้องแก้มบุ๋มสิเว้าว่าแนวใด
คันคนเห็นเลยมันน่ะลบได้
กลางเว็นตอนแลงกับตอนค่ำก็ต้องได้รดน้ำ
เฮาเห็นนั่น บ้านตะกี้ หลังหนึ่งสองหลัง ยกอันนี้เอาแต่อันนี้ไปแล้วมันยกความเพื่อนเพื่อนเฮียงกันเอายกมันความแล้วไปตกอยู่บ่อนใหม่
ว้าย ไปซังอันนี้
ยกยกเอาแต่หลังมันเบิดยกเบิด หลังมันเลยนะเขาก็จื้อมันบ้าน
เสียงหมาเห่าหยังเด้
ถ้าจะว่าลาดเท่ากับมือเท่าเห็นนั่น
อาการของเพิ่นก็ยังบ่ไข้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอาการเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มบ่จักหลายสิว่า
บ่ได้เจ้าของเงินบ่ลงอ่ะมันไปใส่เจ้าไปใส่คนน่ะ
ยังบ่ได้ไข้อาการของเพิ่นก็
ถ้าบ่เป็นหยัง
เพิ่นนอน
เฮือนเฮือนใหม่
เฮาก็สิเข้าไปสอนผ้าห่มให้เพิ่นเนาะ
เขาเลี้ยวเห็นเพิ่นมันแล้วมัน
โก๊ะๆๆ
มันบ่ได้ดอกเบี้ยเนาะ
อย่าหยอกกันลูก
นี่ต้มนากี่มานี่
ลูกนี่โมมาแล้ว
นั่งรถไหมลูกผมไปเบิ่งน้ำลูกโอ้ยรับ
เนี่ยนี่ในยาสูบ นี่
ถ้าคุย
ปาดไม้เขาแล้วบ่มื้อนี้
หมดแล้วนะบ้านที่ซื้อ แต่ไม่ก็ยังอยู่ยากกันอยู่
ซ่อนผ้าห่มให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยยามเพิ่นหนาวกลางค่ำกลางคืนเนาะ
ไม่เขาขายได้ ถ้าบ่ขายผัด
นอนก็ค้างอยู่
ไปชี้ไม้อ้ายขาย
วันนี้มาบน ทิมเลยนะวันนี้เนาะกี่มาพี่กี้มานั่งไหมลูก
เลยหัวหน้าพามา เออไม้อ้ายนะ
เออ
อาการของเพิ่นก็ยัง
บาดนี้พอจะมาวันนี้อยากเอาเขตมา
พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย
บ่จักอำลา
ว่าเอามาก็ตายแล้วจักข่อยว่า
เสียงหมูมาจอบ
มาแล้วจักข่อยมันเริ่มใหญ่แล้วว่ะ
แต่นะ
มาเยี่ยมมาจอบพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เจ้าคุยกันโลดว่ากับผู้ขายว่าก็บ่ค่อยซื้อ
ว่าสิไหลก็ยังบ่ไหลดอกน้ำเหลือง
นี่ก็เลือกว่า
ยังคือเก่า
ชี้ใส่ต้นนี้ก็ตัดแล้ว
นอนก็ค้างพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ ว่ามันกล่องเบิดอายุนี่โง่
มาซูมไปลากไม้แล้ว
โอ้ยคันเขตมาเขาก็ยังเอาจักคุณแล้วไว้
ก็จะมาจอบมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเฮือนใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนใกล้เคียงนี่แหละแล้วก็พ่อใหญ่จ้อยนั่งอยู่ทางพุ้น
พี่ก็จะดีกัน
ศาสนาอีกแล้ว
เออมึงไม่เล่นกับเราบ่
ไก่ตัวนั้นน่ะ
ความชื่น
สังเกตอยู่บ่ อีตา
อาการของเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ไข้กินข้าวมื้อละบ่วงสองบ่วงจักแม่น้องแก้มบุ๋มเสร็จจังไดพี่น้องก็คือในกลางค่ำกลางคืนก็เจ้าก็มาเจาะปะกลางเว้น บ่มีไผมาดอกพี่น้องกลางเว้นน่ะบ่มีไผมาจอดดอก เขาเจ้ามาแต่กลางคืน มาเมื่อคือมื้อคืนนี่ก็บ่ได้มีไผ มีแต่แม่น้องแก้มบุ๋มแล้วก็พ่อน้องแก้มบุ๋ม มีแต่ครอบครัวเฮาเองเนาะเมื่อคืน
ตายแล้ว
ใครอยากได้
มือมามือบ่แล้วก็บ่ตีเขาเจ้าดอกพี่น้อง
ต้นที่หนึ่ง เขาไปพ่อเห็นแต่ไม่ฮักเมื่อคืนคืนล่านนี่บ่ เขาไปเพิดป่ะมาเห็นทูแตะ เขาโทษเอาของรอนมาจากสู้ได้จับก้อน ตีเขาเขามา
ไปไปนี่น่ะ
ดี
เขาบอกว่าแก่หมู่เขาและหาคน
เขาบอกว่า
เขาหลัก
เขามาอ้อม
ดีอยู่บอกว่า
เขาเอาคนละมือเนาะ
เขาซากปืนไหมเขาอยากสู้สู้เขาก็นิ่ง
โอ้ยไม่ไม่ ไม่ตะพองตัว มันต่อมาได้เวลา แกล้งนี่เนี่ย แกล้งเขาบอกว่า
ไปยับคุณมาพี่เปิ้ลยับคุณมาพี่ลูก
ไปกินเลี้ยงขาเมาแค่แถบเขา
ใช่
ลองไม่
แล้วก็เมาอยู่เลยแต่พอ
เนาะ
มาเบิดอันนี้มาเบิดคู่เลยนี่เนาะ
ต้นจับนะ
มาเบิดคู่เลยจ้ะเบิดคู่เลย เดี๋ยวจะมานอนพี่ก็มานอน เขาที่เพิ่มไปแล้ว
เบิ่งอาการเพิ่นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าไม่ฮักรึม
มื้อคืนมื้อก่อนน่ะเกือบแม่นบ่รอดพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นว่า
ของเก๋เขา ของพ่อเฒ่า
พี่น้องเอ้ย
ขายให้ แต่
กินข้าวก็มื้อละบ่วงสองบ่วงแล้วพี่น้อง
โทรรถว่าโทรหาเฒ่าผู้ขาย
กินหมักไหม้หมักต่อไปมื้อละหน่วยสองหน่วย อาการของเพิ่นก็ยังบ่ได้ไข้เลยพี่น้องเอ้ยความเจ็บก็ยังเจ็บซ้ำเก่า
ไม่ได้ถูกยา
ยังทรมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พอดีอัน เฒ่าผมมา มาจอดเอาไม้เราเราอ่ะ
สิเฮ็ดแนวใดแหละแม่น้องแก้มบุ๋มบ่จักลาย
พี่ดาเปิ้ลเก่งว่าพี่ดาลูก
คอยดีแล้วขาย
พี่ดามาทำยา
จักลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ไม่ยากเทศนอกว่ามัน
มันจะได้คอยจะ
มาแล้วยังไม่จะยากนี่คือมา
แจ้ง
มาแบบนั้น
มาจักคอยจะตายแล้วว่าล้านห้าแล้ว
ความเจ็บก็ยังบ่ได้ทุเลาเลยทรมานหลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบบว่าเพิ่นนอนหลับตาแนวนี้นั่นบ่ได้นอนเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ขายไม้นะ
เพิ่นหลับตาไว้ซื่อๆเพิ่นบ่ได้นอน
ขายไม้อ้าย
แต่ มื้อมามื้อบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมา พี่น้องมาเจาะมาเยี่ยมมายามก็ มื้อมาหลายคนก็มามื้อบ่หลายก็บ่หลาย ก็บ่ตีเขาเจ้าเลยเนาะ ไผก็ยากพี่น้อง
ดูไปเรื่อยลงปาก
คือแนวนี้ แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้นอนเฮือนหลายมื้อแล้วมานอนนำย่า
มาแล้วเนี่ย
มานอนเป็นหมู่เป็นเพื่อนเพิ่นบ่ปะให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะกลางคืนก็
เพิ่นน่ะบ่
ได้มานอนพี่น้องเอ้ย
แปดต้น
ตัวที่บกทุ่มมันชวนเขามันแขกมันอยู่แล้ว
เอาเอาไปแล้วสามมารอบหลังนักห้า
วันนี้จะคนเนี่ยบอกคุมแน่บ่มันจะโทษเรา
ผู้มาเหตุ
เออแกล้งเขาดี
ไปอยากสู่เอาน้อง
บอกคุมจะคนมาเนี่ย
แกล้งบักลีนะมันสิมีบักทุ่มบักวัด
แล้วเราไปเขาไป
บ่มีบ่มี
เออแต่คุมเดียว
เรามาเพิ่มกับลูกเราอ่ะเราเห็นมันทันเราโทษคนนอนมาก
คุมละเลย
คืนวานนี่บ่
สู้ให้เราอ่ะ
พอน้องแก้มบุ๋มก็สินอนอยู่แถวนี้แหละนอนใกล้ๆเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จากคอดมาคอดมันสู้มันเขาหลีเธอมันก็ซัก
พี่น้อง
อันนี้ก็แวะลงไปแต่ก็ถามเพิ่นบอกว่าอันนี้แวะลงไป
เสียงปากพี่น้องซุ่มแซวอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มเว้าผิดพลาดหยังก็ต้องขอขอขออภัยหลายๆอยากให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าพี่น้องเอ้ยจักสิพาไปทางใดแต่ละมื้อก็ต้องได้ใส่สโลมทุกมื้อสโลมแบบห้างกันแบบมันที่คนปาดมาใหม่ๆเลยพี่น้องสโลมกล่องน้อยๆนั่นแหละต้องได้ใส่มื้อละสองกล่องก็ยังบ่ทุเลาเลย
เขาก็คุยกันได้ดอก
ก็ยังบ่ไข้ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดข้าวก็กินมื้อละบ่วงสองบ่วง
เออ
อาการของเพิ่นก็ยังหนักหนาพี่น้อง
เสียงมีช้า
บัดนี้พ่อผู้กาย
ยังหนักหนาเลยอาการของยายค่ะ
แวะลงไปก็มีคนปาดก็มาเลยเนาะ
เสียงเพิ่นกลนได้นอนละข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียงกลนเพิ่นนอนจังไดก็ลุกมานั่ง
ตะกี้ก็ว่า
เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดเนาะเพิ่นทรมาน
ลงไปเพราะว่า
เจ็บปวดแฮงก็เลย เที่ยวลุกเที่ยวนอนเที่ยวลุกเที่ยวนอนนั่นแหละเพิ่นบ่อยากวนลูกวนเต้าพี่น้องเพิ่นบ่ปลุกไผอีกเฮาฮู้เมื่อมาลางเทื่อก็เห็นหนังของหมอกแบบเจ็บทรมานหลายขบแข้วขบคางพี่น้องเอ้ย
แล้วให้เขาเลือกบาท
เอามือดึงเลย
โอ้ยช้ำมันไม่ออกแล้วไก่ไก่ตัวช้ำมันนี้ไก่
ตัวที่ชอบ
ตัวนั้น
ไก่บ่เครียดหรอก
ไม้เบิดอะไรเนาะไก่ไก่
กล้าอยู่ดอกถ้าได้เอาน้ำเอาอยู่ตอนนี้นะมันตัว
โอ้เป็นหมวเอาเงินไปจ้าหนวดเอาแล้วก็
บ่ย่านดอก
อีบุ้งมาให้พ่อแล้ว
บ่ย่านบ่ย่าน
พี่น้องคลิปนี้ก็สิดำลาพาจากพี่น้องไปฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มเว้าผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆไปแล้วพี่น้องสบายดี